ส่องความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนค่ะ ล่าสุดนะคะมีการรายงานว่า Baby Monster เริ่มฝึกซ้อมอย่างหนักสำหรับ World Tour ค่ะ และก็หลังจากคัมแบ็กอัลบั้มเต็มชุดแรกพวกเธอได้ทำกิจกรรมกันอย่างแข็งขัน แล้วก็ถ่ายทำ MV ถึง 4 เพลงทำให้ช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้วพวกเธอยุ่งกันมากนอกจากนี้ค่ะ พวกเธอยังได้มีช่วงวันหยุดพิเศษ โดยที่ member ต่างชาติก็กลับไปที่ประเทศบ้านเกิดเพื่อเติมพลังมาอย่างเต็มที่นะคะ ตอนนี้พวกเธอจึงกำลังทุ่มเทกันอย่างหนักเพื่อนำเสนอ stage ที่ดีที่สุดให้กับแฟนๆค่ะ อย่างไรก็สู้ๆนะจ๊ะน้องๆเบมอนและล่าสุดค่ะเบมอนก็ได้มาลงคอนเทนต์นะคะ Coming Soon ค่ะสำหรับงานคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกที่ KSPO Dome นะคะ รอบนี้เป็นน้องแพรมาแปะป้ายนะคะ และก็น้องโรราค่ะ Coming Soon นั่นเองนะจ๊ะน่ารักมากๆค่ะ อีกไม่นานก็จะได้เจอน้องๆนะคะ ที่คอนเสิร์ตแล้วจ้า สวยมากค่ะทั้งสองสาว
Billionaire, up, up like a billionaire.
ต่อมาค่ะรูปภาพนี้นะคะของน้องๆเบมอนที่ Pop Up Store จาก Baby Monster Japan Official ค่ะ น่ารักมากๆ คือเป็นลุคสนามบินเลยนะคะนี่ถึง Pop Up ก็คือตามนี้เลยจ้า ล่าสุดค่ะน้องอาฮยอนได้มาอัปเดต Weverse นะคะโดยรูปภาพสุดน่ารักมากมายค่ะ น้องก็บอกว่า สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน พวกคุณสบายดีกันใช่ไหมคะ ฉันเป็นห่วงว่าอากาศหนาวแบบนี้พวกคุณจะแต่งตัวอุ่นๆ หรือทานอาหารครบกันไหมคะ และน้องอาฮยอนก็บอกต่อว่า ถ้าจะพูดถึงปี 2024 ด้วยคำพูดมันคงจะเป็นความงามของความไม่สมบูรณ์แบบ ฉันคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ สุดท้ายนี้ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกเศร้า ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ฉันไม่กล้าที่จะวัดน้ำหนักในหัวใจของคุณ ขอให้พวกคุณมีชีวิตที่แข็งแรงและเต็มไปด้วยกำลังใจในปี 2025 ฉันจะอธิษฐานให้ทุกคนนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ต่อมาค่ะก็ยังมีน้องโรรานะคะ น้องโรรามาอัปเดต Weverse บอกว่าหนูชื่ออีดาอิน บางครั้งหนูฟังเพลง ต่อมาค่ะพี่รุกะนะคะ ก็มาลงโมเมนต์ในคลิป Weverse พร้อมน้องอายอนกระโดดเล่นซนกันมากๆเลยนะคะ และล่าสุดค่ะน้องรุกะก็มา Weverse นะคะ บอกว่าสัปดาห์นี้ก็เหนื่อยกันมามากเลยนะคะ ก็จะเป็นโมเมนต์ของน้องนะคะ ในหลากหลายสถานที่มากๆ และล่าสุดค่ะน้องรามิก็มาติดๆนะคะ เด็กๆก็ทยอยผลัดกันมาอัปเดต Weverse นะคะแม่ๆและล่าสุดค่ะน้องอาสาก็มาอัปเดต Weverse เด็กๆลง Weverse รัวๆนะคะ เหลือแต่น้องแพรแล้วก็น้องชิกิต้านี่เลยค่ะ ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้สามารถตามน้องๆได้ที่แอป Weverse นะคะ สวัสดีวันเด็กแห่งชาติค่ะ